สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าสหายเก่าต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่ลูฟี่กับโซโลได้เผชิญหน้ากับเซราฟิมทั้งสองตัวนั่นก็คือเอสฮอคกับเอสแบร์ซึ่งพวกเขานั้นต่างก็พากันงงว่าทำไมเซราฟิมถึงมาเล่นงานพวกเขาได้นอกจากนั้นเซราฟิมยังคิดที่จะจัดการ ซี พี ซี โร่ อย่างคาคุกับล็อบรุจิอีกด้วยโซโลกับลูฟี่ก็เลยจำเป็นต้องพารุจิกับคาคุนั้นหนีพวกคาคุก็เลยยื่นข้อเสนอให้ลูฟี่กับโซโลนั้นปล่อยกุญแจมือพวกเขาออกโซโลนี่ก็ได้พูดขึ้นต่อให้เราถอดกุญแจมือแล้วให้พวกแกช่วยสู้ฉันก็ไม่เห็นวี่แววเลยนะว่าหลังจากสู้เสร็จพวกแกจะยอมกลับมาใส่กุญแจมืออีกทีนะซึ่งคาคุนั้นก็เลยพูดสวนโซโลกลับไปอย่าระแวงไปเลยนะถ้าพวกเราฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้ล่ะก็หลังจากนั้นฉันจะเป็นเด็กดีแล้วยอมให้จับอีกรอบเองเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นลูฟี่นี่ก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีเอ้าเหรองั้นโอเคซึ่งเมื่อได้ยินลูฟี่พูดอย่างนั้นนะครับโซโลนี่ก็มีท่าทีโมโหก็เลยหันไปตวาดใส่ลูฟี่โอเคกับผีสิมันโกหกแงอยู่แล้วไว้แต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆเอสฮอคก็ได้โจมตีมาที่พวกลูฟี่โดยการใช้ขาเตะที่รุนแรงลูฟี่กับโซโลก็เลยพารุจิกับคาคุนั้นหลบการโจมตีนั้นไปด้วยว้าวซึ่งในขณะเดียวกันโซโลนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าการโจมตีของเอสฮอคนั้นมันคล้ายกับพลังผลปีศาจของมิสเตอร์วันเฮ้อนั่นมันพลังพิเศษของผลซึปะซึปะหรือก็คือผลใบมีดนั่นเองซึ่งเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้คาคุนั้นก็เลยบอกกับโซโลเห็นไหมล่ะโลโนนาอาแกคิดจะกระเตงพวกเราที่ขยับไม่ได้ทั้งอย่างนี้แล้วฝืนสู้ให้ตัวเองลำบากไปเรื่อยๆหรือไงขณะเดียวกันชากะนั้นก็ได้พูดแทรกเข้ามา ซี พี ซี โร่ ขอถามหน่อยสิภารกิจของพวกนายคืออะไรรุจินั้นก็เลยตอบกลับไปในทันทีกำจัดเวก้าพังทั้งเจ็ดคนเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นคาคุนี่ก็มีท่าที่ตกใจก็เลยหันไปตวาดใส่รุจิแล้วเองจะไปบอกเจ้าตัวเขาทำไมเล่ารุจิเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นชากะนั้นก็เลยพูดต่อนอกจากพวกเราแล้วสตุซี่ที่หักหลังพวกนายก็คงไม่รอดเหมือนกันสินะรุจินั้นก็เลยตอบกลับไปเออฉันไม่ยกโทษให้แน่ซึ่งคาคุนั้นก็ได้หันไปพูดกับรุจิเฮ้ยตกลงเองอยากให้เขาช่วยหรือเปล่าฟะแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆเสียงกรีดของนามินั้นมันก็ได้ดังขึ้นซึ่งเมื่อโซโลได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเสียงร้องของนามิแปลว่าเจ้าพวกนี้กำลังอาละวาดพร้อมกันทั้งสี่ตัวเลยนี่เราต้องคุ้มครองเวก้าพังทั้งเจ็ดคนแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกกี่คนเนี่ยแล้วลูฟี่นั้นก็ได้หันไปพูดกับชากะหมวกกันน็อกขอกุญแจไขกุญแจหน่อยซึ่งชากะนั้นก็ได้ตอบกลับไปจะทำอะไรฉันยกให้พวกเธอตัดสินใจเลยขอแค่ช่วยปกป้องสเตลล่าให้ได้ก็พอซึ่งเมื่อพูดจบชากะนั้นก็ได้โยนลูกกุญแจนั้นให้กับลูฟี่แล้วจากนั้นลูฟี่ก็ได้หันไปพูดกับลุจิหลังจากเราหยุดศัตรูทั้งสี่ตัวได้แล้วนายคงไม่ไปพานใส่พวกพ้องฉันหรือพวกเวก้าพังแค่เพราะนายไม่มีปัญญาสู้ชนะฉันหรอกนะเมื่อได้ยินลูฟี่พูดอย่างนั้นโซโลนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาเจ้าบ้าคิดว่าพวกนี้มันจะยอมรับคำท้าแบบนั้นหรือไงส่วนทางด้านลุจิเมื่อได้ยินคำพูดแทงใจดำของลูฟี่เขานั้นก็มีท่าทีโมโห เออก็เอาเซ่เพราะคนที่ฉันอยากเชือดเป็นรายแรกก็คือแกนี่แหละเจ้าหมวกฟางถ้าแกมองเมื่อไหร่ก็คิดไว้ได้เลยว่าพวกพ้องแกทุกคนไม่รอดแน่เมื่อได้ยินรุจิพูดอย่างนั้นโซโลนี่ก็ถึงกับตกใจหน้าเหวอไอ้นี่ก็เอาด้วยซะงั้นแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองเอสแบร์ก็ได้ใช้พลังจากผลนิคิวนิคิวโจมตีเข้าใส่พวกลูฟี่เออชัดช็อกโดยการอัดอากาศแล้วให้มันระเบิดออกมาซึ่งนี่เป็นการระเบิดที่รุนแรงมากๆแต่ทว่าในชั่วพริบตาลูฟี่ก็ได้ถอดกุญแจมือของคาคุกับล็อบลุจิออกได้ทันเวลาพอดีและสามารถหลบการโจมตีของเอสแบร์ได้ซึ่งลูฟี่ได้ใช้ร่างเกียร์สี่เพื่อที่จะโจมตีเข้าใส่เอสแบร์เกียร์สี่มัดยางยืดโทษทีนะบอนนี่ส่วนทางด้านลุจิก็ได้ใช้ร่างไฮบริดโจมตีประสานร่วมกับลูฟี่ของกันโลคุโอกันซึ่งในฝั่งโซโลกับลุจิก็ได้โจมตีประสานกันโจมตีเข้าใส่เอสฮอกเพลิงนรกพาอสูรเท้าวายุสายฟ้าฟาดซึ่งโดยการโจมตีประสานของทั้งสี่คนมันได้ทำให้เอสแบร์กับเอสฮอกนั้นลอยปลิวกระเด็นไปอย่างรุนแรงและไกลมากๆแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปภายในศูนย์วิจัยซึ่งที่นี่หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลโลก ซี พี ไฟว์ ซี พี เซเว่น และ ซี พี เอท พวกเขานั้นได้ถูกจับตัวมาขังเอาไว้ขอข้าวกินหน่อยเถอะนี่มันสองเดือนแล้วนะแทบไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยจะมีวันได้ออกไปไหมนะหรือพวกเราจะต้องตายอยู่ที่นี่เมื่อสองเดือนก่อนเรามาทำภารกิจตรวจสอบ เอ็กเฮด เสร็จแล้วก็ออกเรือไปจากเกาะแต่จู่ๆกลับโดนอาวุธสัตว์ทะเลยักษ์เข้าจู่โจมแล้วก็โดนลักพาตัวกลับมาในเกาะนี้ส่วนพวกไซเฟอร์โพลที่มาสืบสวนเรื่องการหายตัวไปของพวกเราสุดท้ายก็มาลงเอยตรงนี้กันทุกคนโทษทีนะตอนแรกเราก็นึกว่านายเป็นตัวการซะอีกด็อกเตอร์เวกาพังซึ่งในฉากนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าด็อกเตอร์เวกาพังนั้นก็ถูกจับตัวมาเหมือนกันแล้วเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บมีเลือดไหลอยู่บนหัวขอโทษด้วยฉันไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไม่รู้เลยสักนิดว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในเอ็กเคสด้วยให้ตายเถอะฉันก็คิดอยู่แล้วว่ามันแปลกที่เรื่องการวิจัยโพนิกิฟของฉันดันรั่วไปถึงหูรัฐบาลทั้งที่ไม่น่าเป็นไปได้เลยแล้วจากนั้นก็ได้มีเสียงการติดต่อของพวกรัฐบาลโลกกองทัพเรือสาขา จี ไนน์ ออกจากฐานแล้วครับเท่านี้กองเรือที่มุ่งหน้าไปยังเอ็กเฮดถ้านับรวมทั้งเรือเล็กใหญ่ก็มีจำนวนเกินร้อยลำแล้วครับรับทราบแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เกาะแห่งหนึ่งในโลกใหม่นี่คือร้านเหล้าเล็กๆตรงท่าเรือซึ่งเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงได้มาเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือแห่งนี้แล้วก็ได้มีเด็กคนยักษ์คนหนึ่งที่ขอให้แชงนั้นพาเขาออกเรือไปด้วยพาฉันไปด้วยคนเถอะนะแชงนั้นก็เลยตอบกลับไปพูดบ้าๆเด็กเลือดร้อนอย่างเธอฉันไม่มีวันพาไปไหนด้วยหรอกซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเด็กคนยักษ์นั้นก็มีท่าทีงอนๆฮึส่วนสาวคนยักษ์ที่อยู่ในบาร์เธอนั้นก็ได้พูดกับเด็กคนนั้นถอดใจเธอจ้าเดี๋ยวพวกกัปตันของเราจะเสียใจนะเด็กคนนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปไม่เอาก็ฉันปลื้มหัวหน้าที่สุดนี่นะแล้วขณะเดียวกันนั่นเองล็อกสตาร์เขานั้นก็ได้เข้ามาหาแชงหัวหน้า เจ้าบ้านั่นเริ่มโจมตีเข้ามาแล้วพวกหนุ่มๆกำลังเลือดร้อนกันเลยเอาไงดีครับอีกนิดคงได้เปิดศึกกันแล้วเนี่ยส่วนแชงนั้นก็ได้พูดขึ้นพับผ่าสิจะมาตอนไหนไม่มาไอเราก็กำลังจะออกเรืออยู่แล้วแท้ๆดูท่าจะคุยเพลินกันไปหน่อยนิดนึงอุตส่าห์ได้เจอสหายเก่าที่ต่างคนต่างนึกว่าอีกฝ่ายตายไปแล้วทั้งทีมันก็ช่วยไม่ได้แหละนะส่วนเบนเบกแมนนั้นก็ได้ยิ้มออกมาศัตรูของโกดจัดอยู่แง่แง่ลักกิลูนั้นก็ได้หัวเราะออกมากาก แกน่ะไม่ต้องมาพูดเลยเบคคิดว่าเจ้านั่นมันจะแค้นใครกันล่ะแล้วแชงนั้นก็ได้พูดต่อเตรียมออกเรือได้ส่วนยาซบนั้นก็มีท่าทีดีใจจะลุยเหรอหัวหน้าเมื่อได้ยินอย่างนั้นเด็กชายคนหนึ่งนั้นก็มีท่าทีดีใจจะทำสงครามจริงๆหรอแชงแล้วแชงนั้นก็ได้ตอบกลับไปฉันจะไม่ปล่อยให้เกาะนี้กลายเป็นสนามรบหรอกเมื่อได้ยินคำพูดของแชงอย่างนั้นเด็กสาวคนหนึ่งนั้นมีอาการปลื้มเป็นอย่างมากไอ้พ่อหนุ่มเจ้าเสน่ห์แล้วพวกแชงนั้นก็ได้ออกมาจากร้านเหล้าพร้อมกับเงาของกลุ่มคนยักษ์ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดความเสียหายใหญ่โตที่นี่หรอกนะมาช่วยกันหน่อยได้ไหมดอลลี่โบรกี้ซึ่งในตอนนี้นะครับดอลลี่กับโบรกี้พวกเขานั้นก็ได้กลับมายังเกาะเอลบัฟหลังจากที่ไปอยู่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้นส่วนคนยักษ์ที่อยู่ในภาค เอ็น เอส Lobby พวกเขานั้นก็มาอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันซึ่งโบรกี้นั้นก็ได้หัวเราะออกมากาบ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 าได้อยู่แล้วพี่น้องเอ๋ยส่วนดอลลี่นั้นก็ได้หัวเราะออกมาเช่นกันเก้กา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 จะเปิดศึกเลยเหรอผมแดงแล้วแชงนั้นก็ได้พูดกับล็อกสตาร์เฮ้ก่อนจะเริ่มฝากไปถามเจ้านั่นอย่างนึงหน่อยสิล็อกสตาร์นั้นก็เลยถามขึ้นเฮ้อถามกัปตันคิดเหรอให้ถามว่าไงครับซึ่งสถานที่ที่กลุ่มผมแดงอยู่ในตอนนี้ก็คืออาณาจักรแห่งนักรบผู้มากด้วยเกียรติยศเอลบัฟแล้วแชงนั้นก็ได้ตอบล็อกสตาร์กลับไปเออไปบอกมันตามนี้เลยว่าแกจะสู้กับฉันตอนนี้เลยหรือว่าจะทิ้งรถโพนิกิฟไว้แล้วไสหัวไปจากที่นี่เลือกมาซะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โลกใหม่วอลแลนด์เอลบัฟเรือของกลุ่มโจรสลัดคิดที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดในอานัตของกลุ่มโจรสลัดผมแดงชายฝั่งมีเงาเรือลางๆอยู่หลายลำแล้วก็มีบางลำที่เข้ามาลองเชิงกับเราด้วยดูท่าจะเป็นพวกโจรสลัดที่อยู่ใต้อานัตของผมแดงแห่งสี่จักรพรรดินะมีแต่พวกชื่อดังทั้งนั้นเลยจึงเมื่อได้ยินพูดถึงผมแดงคิดนั้นก็ได้มองไปที่แขนข้างซ้ายที่ขาดไปของตัวเองด้วยท่าทีที่กำลังหงุดหงิดส่วนท่านคิลเลอร์นั้นก็ได้พูดขึ้นตอนปะทะกันคราวก่อนเราไม่ได้เห็นหน้าผมแดงหัวหน้าของพวกมันเลยด้วยซ้ำแถมยังโดนถล่มจนแพ้ยับเยินอีกนายเองก็ต้องเสียแขนไปข้างนึงนี่นะฟ้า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 แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่แชงคูสซึ่งพวกสาวๆนั้นต่างก็พากันออกมากรี๊ดต้อนรับในการเปิดศึกครั้งนี้ของแชงซึ่งพวกสาวๆนั้นก็พากันเข้าไปกอดกัปตันผมแดงซึ่งพวกลูกเรือนั้นก็พยายามที่จะห้ามสาวๆเอาไว้อย่าเข้าใกล้พวกหัวหน้านะหัวหน้าคิดถึงจังเลยหัวหน้าเบคแมนอยากจ่ายค่าคุ้มครองจะแย่แล้วเนี่ยเมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกกลุ่มผมแดงนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมากลุ่มเราไม่มีเก็บค่าคุ้มครองซะหน่อยแล้วเสียงของคิลเลอร์นั้นก็ได้ดังขึ้นครั้งต่อไปคงไม่จบแค่แขนข้างเดียวแต่มีหวังโดนเอาชีวิตไปด้วยแน่แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่กัปตันคิดที่เขานั้นได้หัวเราะออกมา ฮ่าเรื่องยุ่งเหยิงพันนั้นไว้ให้ฉันแพ้มันก่อนแล้วค่อยมากลัวสิวะส่วนผมแดงก็ได้จ้องออกไปที่ทะเลเหล่ายอดฝีมือพร้อมปะทะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก ซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังเข้มข้นเลยกลุ่มโจรสลัดผมแดงกำลังจะปะทะกับกลุ่มโจรสลัดคิดศัตรูคู่แค้นที่เป็นคนตัดแขนข้างซ้ายของคิดจนขาดออกไปโดยที่คิดนั้นยังไม่ได้เห็นหน้าของผมแดงเลยด้วยซ้ำยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับวันพีซนี่ก็งดนะครับผมจะมาอีกทีก็คือวันที่ สิบสอง มีนาคมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ